สวัสดีท่านผู้ชมครับมาดูเหลี่ยมแปลกๆกันบ้าง ไม้กระดาน3 ครั้งครับมาแล้วครับ โอ้โห ไอ้ที่มันเหลี่ยมแปลกๆนี่มันมีอีกแล้วเหรอครับนะฮะ ต้นครับต้นเมียนมาครับ นะฮะต่อถึง3 คน
นักกีฬาพร้อม
ต้นเมียนมาต่อถึง3
0-0
คน ต่อเสียนก1 คน1ขุนโจรมวยป่าแล้วก็เสียอ้วนนะฮะ
0-0
วันนี้ครับไม้กระดาน1ลั่นมา1 2เอา โอ้ยอย่างเงี้ย
ลองกันดีๆนะครับ
โอ้โห
ผมแนะนำนะพี่
เดี๋ยวมันเป็นยังไงครับไม้กระดานเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ต้นไม้กระดานครับ
0-0
0-0ครับต้นไม้กระดานไปแล้วครับ
ออกเป็นสกอร์0
แต้มอยู่ที่0-0ครับเสนก1ไม้กระดานไปไหน
มีแต้ม
โอ้โหรับลูกเสิร์ฟเสนกไม่ได้ครับ
ห่างๆเลยนะครับห่างๆเลยนะครับใครรู้ตัวแล้วห่างๆไปเลยนะครับ
แล้วก็ทำให้มันเหมาะมือด้วยนะ
ต้องห่างนะครับ
โอ้โห
กีฬาพร้อม 1-0
แต้มอยู่ที่1-0ครับ1 ครั้ง2 ครั้งครั้งที่3ครับเอ้า ยังรับได้ครับ โอ้ยมีมือด้วย โอ้ฝั่งนู้นใช้มือฝั่งนี้ข้ามฟรีแล้วก็ฝั่งนี้ไม้กระดาน โอ้ครบเครื่องจริงๆเถื่อนจริงๆครับ
กีฬาพร้อม
ไม่มีอะไรจะเถื่อนไปมากกว่านี้แล้วแหละครับสายกีฬา1
2-0
ครั้ง2 ครั้งครับต้นโอ้ย ไม่มีอะไรจะเถื่อนไปกว่านี้อีกแล้วแหละครับ
ผู้เล่นทำหน้าที่เปลี่ยนที่
เถื่อนสุดๆแล้วแหละครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้แต้มอยู่ที่0-2ครับเสียนก โอ้โห
ပေးရလို့လားတမ်းမြအော်အဲ့ဒါများတာဗော
เสียอ้วนเนี่ย อ้วนสีเชียงใหม่เนี่ยข้ามด้วยมือครับ เสียนกข้ามฟรีเสิร์ฟฟรีแล้วก็หนึ่งบางชันก็ข้ามฟรีเหมือนกัน
2-0
นี่ฮะไม้กระดาน1 2 ครั้ง3 ครั้งครับโอ้ ไอเหลี่ยมธรรมดาเนี่ยไม่เล่นกันแล้วครับทุกวันนี้
กีฬาพร้อม 0-2
0-2ครับ โอ้หลุดไปเลย
กีฬาพร้อม 1-2
1-2ครับโอ้เสนก โอ้ยเล่นมือด้วย โอ้
ซ้อมกัน
มันไม่มีอะไรจะเถื่อนไปกว่านี้อีกแล้วครับ
อ๋อ
โอ้สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube นะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยวันนี้นะฮะ
กีฬาพร้อม
ผ่านช่อง YouTube ตะกร้อ OFFICIAL
2-1
ต้นเมียนมาครับต่อถึง3คนครับเสียนก1บางชันและเสียอ้วนครับโอ้ย ได้แต่ร้องจริงๆครับวันนี้
ตะกร้อเละครับ
โอ้โห
นะ
ไอที่แปลกๆเขาก็ทำกันมาหมดแล้วครับ
ไม่พี่อ้วนบอก เดียว
เสิร์ฟหู เสิร์ฟเต็มรอบหลังเท้า แล้ววันนี้มาเหลี่ยมไม้กระดานอีก
กีฬาพร้อม 1-2
6-2ครับเสียนกชอบด้วย เอาเลยครับ1บางชันวอลเล่เอาขึ้นรอบนึงโอ
ครับเป็นส่ง้
แล้วทำไม้กระดานในเหมาะมือด้วยนะฮะนะครับ
กีฬาพร้อม
เหมาะมือด้วย นะครับ นี่ฮะ ไปขอความ คำตัดสินจากกรรมการครับ
เขา ถ้ามองดีๆเขาก็มือเดียวแหละครับ
เอาเลยครับต้นพม่า เชื้อสายเมียนมานะครับคนนี้นะไม้กระดานคนนี้มาเชื้อสายเมียนมานะครับเท่ากับเมียนมาเจอกับไทยเลยครับ
กีฬาพร้อม 2-1
แต้มอยู่ที่2-1ครับเสนก โอ้ไม่ต้องรับครับ ไม่ต้องรับกันแล้วเลยครับถ้าเกมเสิร์ฟของเสนก เสิร์ฟหูก็เคยผ่านมาก่อนครับ ในช่วงศุกร์ที่ผ่านมาครับ
กีฬาพร้อม 3-1
3-1ครับ นี่ฮะเสนกไม้กระดาน1กระดาน2กระดาน3ครับ
พอดีเป็นส่ง
โอ้โห แล้วจะใส่รองเท้ามาทำไมอะไรครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โห
ใส่ให้รู้ว่าเป็นนักตะกร้อ
ไม้กระดานนะครับพยายามตีลงข้างในนะครับ ลูกมันเร็วมากนะครับ
บางทีนี่ไม่ต้องใส่มาแล้วนะรองเท้าแบบนี้นะครับรองเท้านันยางนะ
กีฬาพร้อม
น่าจะใส่รองเท้าวิ่งนะครับดูท่าเสิร์ฟครับ
1-3
โอ้โห
เป็นส่ง
โอ้คือธรรมดาไม่เล่นกันแล้วแหละครับคือมัน เป็นเหลี่ยมที่ ต้องบอกว่า อึดอัดจริงๆครับ
กีฬาพร้อม 3-1
แต้มอยู่ที่3-1เสนก ไม้กระดานโอ้ย กาจะยอดมาครับ ส่วนยาวของความยาวของไม้กระดานน่าจะอยู่ที่60 เซนติเมตรนะครับ2ไม้บรรทัดมีแน่ๆนะฮะ
กีฬาพร้อม 1-3
แล้วก็ทางด้านไม้กระดานเนี่ยทำบล็อก สำหรับเหมาะมือด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม3-1
3-1ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลย โอ
1-2
้ วันนี้เซนนกเนี่ย เจอมินตาจีเต็มรอบหลังคอร์ดมาแล้วนะครับเจอเสิร์ฟหู
กีฬาพร้อม 1-3
เสิร์ฟปั่นมาทุกประเภทครับแต่วันนี้ มาขอเจอเสิร์ฟไม้กระดานของ ต้นบ่อนไก่กันมั่ง ซึ่งต้นบ่อนไก่เนี่ยเป็นพี่น้องชาวเมียนมานะครับเชื้อสายเมียนมา
กีฬาพร้อม
พูดไทยได้คล่องเลยแล้วก็พูดภาษาอีสานก็ได้
2-1
3-1ครับเสนก มาแล้วโอ
1-2
้
กีฬาพร้อม 1-3
1-3ครับไม้กระดาน นี่ฮะ ไม้กระดานครับ
กีฬาพร้อม 3-1
3-1ครับ นี่ฮะ1 2ครั้งที่3ไม่ต้องถามครับ
ไม่ต้องหันมามองแล้วใช่ไหม
ไม่คือไม่ต้องหันมามองคือมันไปอยู่แล้ว แล้วดูจังหวะเสิร์ฟของเขานะ
กีฬาพร้อม
สูบใกล้ๆเลยยืนไปยืนไปยืนไป
1-3
โอ้หนึ่งบางชันยังตามได้แล้วมือขวานี่นะ
1-2
คือต้องบอกว่าใครอะไรครับจินตนาการเหลี่ยมนี้ขึ้นมา โอ้ใครล่ะ โอ้แอดมินก็งงเหมือนกันว่า
กีฬาพร้อม
ใครเขียนบทนี้ขึ้นมาครับ
3-1
3-1ครับ12แต้ม ไม้กระดานหนึ่งไม้กระดานไม้กระดานโอ้
1-2
แล้วอุ้มมาလို့လားတတနဲ့
แต่จะบอกว่าไม้กระดานหลุดไปนะครับหลุดไปนี่เจ็บทันทีเลย
အေးလို့နောက်မိမဟိုကနောက်လင်းငယ်လိုက်အောင်မလား
ไม้กระดานหลุดไปนี่เจ็บทันทีนะครับ
กีฬาพร้อม 1-3
1-3โอ้ มือขวาไม้กระดานขออีกขอเลยครับ
အဖိုးကြီးရှောင်းတော့တာတွေးမြင်ပါရတယ်
โอ้หยอดไม่ได้ครับมือขวา ทางด้านอ้วนสีเชียงใหม่เนี่ยผ้าโพกหัวสีม่วงเนี่ยใช้มือขวาอย่างเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม 2-3
นี่ฮะหนึ่งบางชัน เขาซ้อมมันมาแบบนี้จริงๆเนี่ย แต้มอยู่ที่
กีฬาพร้อม 3-2
3-2ครับ เสียนกไม้กระดาน1กระดาน2กระดาน3เลย ต้องนับช่วยเขาเลยครับ
ถ้ามีแรงพยายามตีให้
ต้นเมียนมานี่เขาพูดภาษาอีสานได้ด้วยนะไม่ธรรมดาเหมือนกัน บอกได้ได้นะบอกได้ได้เนี่ย
2-3
2-3ครับ สนามซ้อมหลักอยู่ที่ในพื้นที่ของบ่อนไก่แล้วก็ ในย่านของพระราม 4นะครับ ต้นเมียนมาคนนี้ นะฮะเป็นสนามซ้อมหลักเลย ขึ้นชื่อครับไม้กระดานต้นบ่อนไก่ แต่ก็ น่าจะเคยเจอกับทีมงานของเสี่ยนก ที่สนามพุทธบูชา 39 มาแล้วนะครับเนี่ยเขาพูดภาษาเมียนมากันด้วยนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันไม้กระดานคนนี้ 2-3 ครับ เสี่ยนกโอ้ มือขวา
ฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดา
ตอนแรกๆเนี่ยผมนึกว่า พี่เขาจะมาขับวินนะ เห็นใส่
ไปเอาพี่โอ๊ตลงแทนพี่อ้วน
วันนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
3-2
3-2ครับยืดเยื้อกันนานจริงๆไม้กระดาน1กระดาน2กระดาน3เลย คือจังหวะที่3นี่คือไม่ต้องรับแล้วนะฮะมันไม่มีปัญญาที่จะรับจริงๆ นะครับเร็วมากๆนะ
2-3
ดูครับ 2-3 ครับต้น โอ้โห แต่อย่าลืมนะครับเกมเสิร์ฟของเสี่ยนกเนี่ย ยืดแขนกระดานแทบไม่ทันจริงๆส่วนสูงของต้นเมียนมานั้นน่าจะประมาณ165ครับ อายุน่าจะมี30ต้นๆหรือ30ปลายๆ40แล้วครับเนี่ย โอ้ยเนี่ย มันใครเขียนบทนี้ขึ้นมาครับ <laughs> ดูครับใครเขียนบทนี้ขึ้นมา ไม่ผมถามว่าใครเขียนบทนี้ขึ้นมา
ผมพี่
โอ๊ตไอข้อครับ
ผมไอ้เก่งนี่
บทไม้กระดานนี่นะ
ครับเป็นโอ๊ตไอข้อเลยคือตำนานไม้กระดาน
โอ๊ตไอข้อที่อะไรหรอกกูกับไอ้เก่งไปเตะกันที่เสรีไทยเมื่อก่อน
ยุคนี้นะ
ก็ตอนนั้นตอนนี้เก่งขึ้นมาใหม่ผมไปเตะกับไอ้เก่งเสรีไทยเหลี่ยมนี้แหละ
คุณใช้ไม้กระดานหรือเขา
ผมเสิร์ฟมือข้ามมือเนี่ย
อันนี้ตำนานมือนะครับอันนี้คือตำนานมือ
อันนี้คือตำนานมือ
ตำนานเลีย
ไอ้แม่งลงไป
เอาเลยครับ โอ้ย เอาเลยครับขึ้นมาอีกรอบ เอ้ยเขาจบวอลเลย์บอลชายหาดมาเลย โอ้โห
บ้าเขาใช้ทั้งมือทั้งขา
<laughs>
กีฬาพร้อม
แต้มอยู่ที่3 เท่านะครับ
3-3
โอ้มันไม่มีอะไรที่จะเถื่อนไปกว่านี้อีกแล้วครับ เนี่ยต้นไม้กระดานครับ
โอ้ยเดี๋ยวก้อนเขาเจ้าแตกไปแล้ว
คือ ต้นเนี่ยไม่น่าที่จะใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้มาหรอก น่าจะใส่รองเท้าแบบวิ่งนะเป็นรองเท้าวิ่งนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาอยู่แล้ว โอ้ เนี่ยเอ้าเลือกโอ้หนึ่งบางชันเลือกที่จะเล่นเองครับ นี่ดีกว่าโดนไม้กระดานพัง
4-3 เปลี่ยนส่ง
เนี่ยเอ็ดมินเบียดมาทางฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่า อันตรายครับ
กีฬาพร้อม 3-4
3-4ครับเสนก เนี่ยสุด เนี่ยโอ้ยเนี่ย คือถ้าเขาได้ 1-2 ขึ้นมาเนี่ย ครั้งที่3ไม่ต้องถามนะว่าจะเป็นยังไง นะครับนี่ต้นเมียนมาครับพูดภาษาอีสานได้ด้วย นะฮะ
4-3
4-3ครับ โอ้หนึ่งบางชันเร็วครับอ้าว มือมาแล้วต้น 1-2 ไปแล้วครับ โอ้เดี๋ยว ไม้อย่าหลุดนะไม้อย่าหลุดนะ
ไม้หลุดนี่หัวแตกเลยนะครับ
<laughs> ไม้หลุดนี่มันจ้องหน้ากันไม่ติดเลยนะ
กีฬาพร้อม
นี่ครับไม้ครับ
5-3
5-3โอ้โหเสียนก
ส่ง
มันมีกฎกติกาที่ดุดันแบบนี้อีกไหมครับ
13
ไอเราก็ชอบอยู่ด้วยกฎกติกาแบบนี้
กีฬาพร้อม
บ่ท่านในไลฟ์สดครับ3-5ครับห่างกันที่2แต้มเสียนก เอาเลยครับมีเบียดเหมือนกัน คือจังหวะเสียนกเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยฟิตมากๆเลยนะครับ คือแอดมินเห็นฟอร์มเกมรับด้วยลูกเสิร์ฟปั่นเนี่ย ค่ายของขุนโจรเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า เป็นอีกค่ายและในความรู้สึกแอดมินบอกว่าน่าจะเป็นค่ายนี้ค่ายแรกนะที่กล้าผสมลงกับชาวเมียนมาแบบ ครบตามสไตล์ นะครับไม่ว่าจะปั่นไม่ว่าจะหูไม่ว่าจะเต็มรอบ เขาก็น่าจะเป็นค่ายที่ระดับต้นๆ
กีฬาพร้อม
นะฮะในเมืองไทยที่สามารถที่จะปะทะพม่า
4-5
ในฤดูกาลนี้นะครับ เด็ดเหมือนกันครับขุนโจรมวยป่า แต่วันนี้มาโดนไม้กระดานแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
นะฮะถือว่าเป็นเหลี่ยมที่ คัดแล้วคัดอีกเลยครับบนเวทีสายเถื่อน นี่คือกีฬาครับกีฬาที่
กีฬาพร้อม 5-4
จินตนาการจังหวะและก็ option ขึ้นมา ไม่มีใคร
เปลี่ยนทรง
อยู่ที่ การวิเคราะห์และคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาครับ นี่คือตะกร้อสายเดิมพัน นะฮะบางท่านอาจจะบุลลี่ว่าเอ๊ะ มันเป็นใช่มันใช่ตะกร้อเลยแอดมิน
กีฬาพร้อม
ผมว่า
4-5
มันคือกีฬานะครับดูให้เป็นกีฬา นะครับมันก็แปลกดีแอดมินก็เลยอยาก นำคอนเทนต์นี้อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกัน
เป็นทรง
นะครับเพื่อนที่สมาชิกที่เป็นคอสายกีฬาที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ นะฮะดูให้เป็นกีฬาเท่านั้นนะครับ
กีฬาพร้อม5-4
5-4 ครับต้นเมียนมาเสิร์ฟ โอ้สุด นี่เลยครับ เจาะใจจริงๆครับ เอาเลยครับวางแผนแล้วครับเสนก จะวางแผนยังไงนะครับในเมื่อเมียนมา ต้นเมียนมาไม้กระดานยาวประมาณ60เซนเลย นะฮะ
กีฬาพร้อมครับ
ความกว้างนี่น่าจะ
6-4
15 ถึง 20นะฮะ
ได้แต้มนักกีฬาเป็นครั้งครับ
โอ้คล่องมากๆเลย เอาเลยครับเซนก เอาเลยครับเซนก มันเป็นยังไง <laughs> โอ้ เสิร์ฟหูก็เคยโดนมาแล้ว เต็มรอบท้ายคอร์ดก็โดนมาแล้วครับกับศุกร์ที่แล้วมา วันนี้โดนเวอร์ชั่นของไม้กระดานครับเสนก
นักกีฬาพร้อมครับ
เอาเลยครับเอาใจช่วยครับบางกอกตะกร้อ
7-4
Official และทาง YouTube นะฮะ โอ้มันแข็งมากๆ ถือว่าเป็นงานหินเลยครับถ้าแต้มแบบนี้ ถึงกับมือเท้าสเอลครับเสนกวันนี้ เอาเลยครับต้องรีบกลับมาเท่านั้นเลยครับเสนกและหนึ่งบางชัน
8-4
8-4 ครับ โอ้โห
กีฬาพร้อม 4-8
4-8 ครับ เนี่ยเสียนกก็พยายามที่จะหาไม้เด็ดจังหวะเกมเสิร์ฟเลยครับ
เป็นส่ง
โอ้ย โอ้โห
กีฬาพร้อม 8-4
8-10 ครับ เนี่ยเสียนก มือไปไหนเอาไม้กระดานตะช้อนขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้ แล้วก็ถุงมือนี่ก็มีนะครับ อุปกรณ์ safety ก็ได้นะ วันนี้นะฮะทางด้านของเสี่ยอ้วนสีเชียงใหม่ นะครับ
กีฬาพร้อม 9-4
9-10 ครับเสี่ยนกต้องมาเท่านั้นเลยครับ
เป็นส่ง
โอ้วันนี้ <laughs> มันไม่มีอะไรที่จะเถื่อนไปกว่านี้อีกแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้เลยนะแอดมินบอกได้เลย นะฮะ
กีฬาพร้อม 4-9
4-9ครับห่างกันที่5แต้มเสนก โอ้โห ไม่รู้จะไปมุกไหนแล้ว
กีฬาพร้อม 9-4
9-4ครับ เสนกเปิดด้วยซ้ายครับ อ้าวไปไหนครับ
1 แต้ม
โอ้โห คือกะจะตบเหวี่ยงหนีนะแต่จังหวะเนี่ยไม้กระดานมันยาวนะ ต้องเข้าใจแล้วก็ช่วงตัวของต้นนี่แขนขานี่ครับ
กีฬาพร้อม
เคลื่อนตัวได้คล่องตัวเลยนะครับ
10-4
นี่ฮะ
13ครับ
13แต้มนะแต้มเท่าไหร่เอ่ยแป๊บนึง
กีฬาพร้อม 4-10
4-10ครับ มัน คือไม่รู้จะเสิร์ฟไปมุกไหนแล้วครับมันเป็นเหลี่ยมที่หินเหลือเกิน
กีฬาพร้อม
ต้องรีบกลับมาครับเสนก 10-4ครับ เนี่ย หนึ่งบางชันอ้าว อุ้ย วันนี้เราอัดในช่อง YouTube นะครับ
กีฬาพร้อม
เราได้หลายคู่เลย นะครับเพราะว่าเทศกาลหยุดยาววันสงกรานต์นะครับน่าจะเจอกันอีกรอบ
4-10
น่าจะหลังสงกรานต์นะครับนะฮะ แอดมินก็น่าจะได้เดินทางกลับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับดูคลิปนี้ไปก่อน
กีฬาพร้อม 10-4
นะครับ เนี่ยเสนก โอ้โห คือต้องบอกว่าค่ายนี้เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยมีงานหินให้เล่นตลอดเลย นะครับงาน
กีฬาพร้อม
ดีๆไม่ชอบครับต้องงานหินเท่านั้นนะเสนก
4-10
4-10ครับ เนี่ยไม้กระดาน 1-2
เปลี่ยนทรง
โอ้โหเฉือนด้วย คือต้องทำใจจริงๆนะ
กีฬาพร้อม
แอดมินบอกได้เลยว่าเหลี่ยมนี้เนี่ย
10-4
หาได้ยากมากคนที่จะไปสู้กับไม้กระดาน ได้นะ เนี่ย
1 แต้ม
โอ้โห11เลย
กีฬาพร้อม 11-4
11-4ครับ โอ้โห มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบอกผมอาการ มันสดไม่ออกเลยนะจะหนักจริงๆนะแบบนี้
กีฬาพร้อม
โอ้โห
4-11
หนึ่งบาง <laughs> หนึ่งบางจันสดไม่ออกจริงๆวันนี้ คือ นี่เลยครับเจ้าของวลีเด็ดมีไหมสดๆเนี่ยแต่วันนี้
กีฬาพร้อม
โดนไม้กระดานเข้าไปในพูดไม่ได้จริงๆว่าสดจริงๆโอ้โห
11-4 เปลี่ยนทรง
แต้มตอนนี้อยู่ที่
กีฬาพร้อม 4-11
4-11ครับเสนก เนี่ย ของ
2-2
ตักซ้ายตักขวาได้หมดครับไม้กระดาน และแอดมินบอกได้เลยว่าเขาเตะเท้าเป็นด้วย นะครับข้ามหัวข้ามแปรเนี่ยเขาก็ ถือว่าใช้ได้นะไม่ธรรมดาเหมือนกัน ใครที่อยากจะไปเตะกับเขาเนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่า เขามีทีเด็ดเหมือนกันนะครับ นะฮะ
กีฬาพร้อม 11-4
11-4ครับโยนขึ้นสูงด้วยอุ้ย เสียนกครับ โอ้12ครับ โอ้โหคือ จังหวะเมื่อกี้ก็ออกแล้วครับนะฮะ
กีฬาพร้อม
เนี่ยวันนี้อยู่กับรอบดึกนิดนึงนะฮะ21 นาฬิกา
12-4
21 นาที33 วินาทีครับ
1-2
12-4นะครับ ขอคอนเทนต์ดูฮะ เขาจะไปไหน เอาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
4-12
ดูครับ ขออีกเลย มีไหมสดสด เฮ้ยวันนี้เขาจะสวมวิญญาณเป็นมินตาจี
กีฬาพร้อม 12-4
12-4ครับ โอ
เกมของนักกี้ฬา2 ทีมครับ
13-4ครับผลปรากฏว่า
คู่ต่อไปครับผม มีคู่ต่อนะครับ
นะฮะทางไม้กระดานเอาชนะแบบสุดมันเลยครับ ขอโดดครับ 13-4 ได้ที่4แต้มเท่านั้นครับ
คู่ต่อไปนะครับ
ยืนกัน3คน
บ่อแก้วบ้านเวที
โอ้สุดยอดครับเหลี่ยมไม้กระดานนะฮะ
ลำพูน
โอ้ขอบคุณทุกการติดตามครับชนะไปด้วยสกอร์ 13-4 ครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับ